ครับผม มาดูกันไอดีนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทครับ ทวิตว่างหนึ่งนะ ทวิตยกยกทวิตนะครับ เรามาดู ไปเรื่อยๆนะครับ ชอบ ชอบคลิปไหนที่ผมลงนะครับ ลอง ติดต่อมาได้นะครับ ชุดในประมาณนี้นะครับ ไอ ดี นี้ ผู้ขาย เปิดมาที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็มาฝากขายกันได้นะครับ มันก็แค่ผมเข้า ไอ ดี มาอัดให้ตามนี้ครับ มันไม่ยากนะครับ ส่วนราคา ถูกใจก็ซื้อครับ ไม่ถูกใจก็ดู ไอ ดี ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ราคาผมไม่ได้กำหนดนะ คนขายเขา ต้องการขายเท่าไหร่อะไรยังไง เขาตั้งมาเองนะครับ ทุก ไอ ดี นะ เขาตั้งมาเองนะ ผมมีหน้าที่แค่ มาอัดคลิปลงให้นะครับ ไอ ดี นี้ก็หลักๆน่าจะเป็นปืนนะครับ ชุดก็พอมีนะครับ ชุดผู้หญิง ไปดูที่ปืนดีกว่า ก็จะได้ปืน กิ้งก่าเลเวลสี่นะ มี The Full Level หนึ่งนะครับ ปืนอื่นๆก็ตามนี้นะ ปืนอัพก็มีนี่อีกหนึ่งกระบอกครับ อ๋อ อันนี้เลเวลห้านะครับ แหมชุดนี้น่ารักเลยนะที่ผมใส่เนี่ย อ๋อ มีนก นกเลเวลอะไรตอนนี้ คู่หูเต็มไปแล้ว เดี๋ยว อัดคลิปนี้เสร็จน่าจะมีอีกนะครับ เดี๋ยวไปไวนิดนึง ก็ใครสนใจ ไอ ดี นี้ เก้าพันห้าร้อย บาท ทวิตว่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม